เดี๋ยวนะ นี่ทุกคนรู้จักสิ่งนี้กันเปล่าเนี่ย ถ้าไม่รู้จัก งั้นก็เรามาอธิบายกันเลย โอเค ความเป็นมาของ Sparta Remix ชื่อที่มอบให้กับ Master Remix โดยอิงจากฉากหนังภาพยนตร์ สามร้อย ในปี สองพันเจ็ด เป็นเพลงรีมิกซ์ประกอบ เฉพาะที่ต้องใช้จังหวะและเวลาที่สมบูรณ์แบบ ผู้ที่ทำให้ Sparta Remix ถูกระบุว่าเป็น Sparta Remixer หรือว่า เอส อาร์ ฐาน Sparta เป็นเพียงฐานเครื่องดนตรี บี จี เอ็ม หรือว่าเครื่องดนตรีประกอบ หรือเพลงประกอบของ Sparta Remix ผู้สร้างฐาน Sparta ถูกระบุว่าว่าเป็น Sparta Bass Maker หรือว่า เอส บี เอ็ม Keton Monger ผู้สร้าง Sparta Remix ได้เปิดตัววิดีโอ สามร้อย This is Sparta วงเล็บ Mix Funtai Mix ในปี สองห้าห้าศูนย์ หรือว่า สองพันเจ็ด เขาโพสต์ไว้ในเว็บ วาย ที เอ็ม เอ็น ดี ซึ่งย่อมาจาก You Are the Man Now Dog ซึ่งเป็นบทกลอนโดยนักแสดงชาวอังกฤษซีนคอนเนอรี่ในภาพยนตร์ที่ใช้เจมส์บอนด์เรื่องหนึ่งของเขา ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมาก แต่แฟชั่นไม่ได้เริ่มต้นจริงๆ จนกว่าเขาตัดสินใจขยายการรีมิกซ์และการรีมิกซ์เอสเตนฟันไทหรือว่าฟันทามผมอ่านผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะ ได้ใส่ในได้ใส่ไว้ในวิดีโอหลากหลาย รายการที่มี Sparta GIF และมีมในขณะนั้น จังหวะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Sparta Bass หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ บี พี เอ็ม จังหวะของเบสอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่น Hyper Lon Bass มี บี พี เอ็ม ต่างกันเช่น หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้น เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าห้าศูนย์ หรือ สองพันเจ็ด ผู้ใช้รายหนึ่งที่ชื่อ เคทอนมองเกอร์ จากเว็บ วาย ที เอ็ม เอ็น ดี ได้สร้างเพจในเว็บนั้น เพจชื่อว่า สามร้อย ที เอ็ม เอ็น ดี This is Sparta วงเล็บ Fun Time Remix ซึ่งมีภาพกิฟต์แบบวนซ้ำไปมาของ This is Sparta ซึ่งเป็นฉากในภาพยนตร์ที่มีเพลงรีมิกซ์ชื่อ สามร้อย This is Sparta กำลังเล่นอยู่ และในเพจนั้นรวมถึงโพสต์ที่สร้างไว้ มีการดูมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย เรตติ้ง สี่จุดห้าเจ็ด จาก ห้า ดาว เขาโพสต์ไว้บนเว็บ วาย ที เอ็ม เอ็น ดี ได้รับความนิยมอย่างมาก แต่มีมรีมิกซ์ Sparta ไม่ได้เริ่มต้นจริงๆ จนกว่าเขาจะตัดสินใจในการขยายการรีมิกซ์ของเขา และมีและ Mix Extend Fun Time Remix จากนั้นผู้คนก็เริ่มโพสต์ Sparta Remix ของพวกเขาบน YouTube โดยใช้ภาพยนตร์ มีม และรายการทีวียอดนิยมอื่นๆ